เออดูเหมือนว่าฝนจะตกแล้วล่ะ เดินอีกแค่นิดเดียว คงไม่เป็นไรใช่หรือเปล่าล่ะ อืม ขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็รีบไปกันเถอะ ขอแสดงความยินดีต้อนรับนะคะ เอาอันนี้ เอาอันนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ จานนี้ไม่ใส่หัวหอมกับกระเทียมค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ เย่จูยังคงสังเกตว่าฉันไม่กินหัวหอมกับกระเทียม เดี๋ยวอีกไม่นานจะมีอาหารมาเสิร์ฟนะคะ ว้าว ดูน่ากินจังเลยนั่นเนี่ย สุดยอดไปเลย นี่มัน เนื้อครีมชีส มีอะไรหรือเปล่าเนอะ ตอนที่คุณเห็นฉันกินเนอะ กินเนื้อที่น่าอร่อยอร่อยแบบนั้นคุณไม่อยากกินบ้างเลยเหรอคะ แล้วมันแตกต่างอะไรระหว่างเนื้อกับผักกันแล้ว เพราะว่านี่คือเนื้อยังไงล่ะ เป็นเนื้อที่หอมมากๆเลยเลยนะจะบอกให้ ดูเหมือนว่าจะไร้ประโยชน์ฮะ คุณนี่เป็นคนที่เก่งจริงๆเลยนะ ว่าแต่ว่าทำไมคุณถึงต้องขยันสร้างเงินขนาดนั้นล่ะ ในเมื่อคุณก็ไม่ได้เอาเงินมากินขนาดนั้นนี่นะ ก่อนหน้านี้ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าตัวเองทำเพื่ออะไร แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเข้าใจแล้วล่ะ เพื่ออะไรล่ะ เป็นความลับยังไงล่ะ ดูเหมือนว่าฝนจะเริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆเลยนั่นเนี่ย ฝนมาเพื่อชะล้างความร้อน แต่ว่าก็เป็นอารมณ์ที่ไม่เลวเหมือนกัน หน้าบ้านตระกูลเย่ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งฉันถึงที่บ้านนะ ไม่จำเป็นต้องสุภาพกับผมขนาดนั้นก็ได้ เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะ นี่คุณลุงมาทำอะไรคะก็แต่ว่าคุณลุงถืออะไรในมือนะ แน่นอนอยู่แล้ว นี่นะคืออุปกรณ์ในการออกกำลังกายใหม่ของฉันยังไงล่ะ ฉันจะแสดงให้เธอสองคนดูก็แล้วกันนะฮ่าฮ่า ผมสงสัยจริงๆเลยว่าคุณลุงเย่เซิน ตั้งใจที่จะใช้ไอ้นั่นกับฉัน แต่ว่าไม่มีหลักฐาน นี่ ว่าแต่ว่าคุณเซินคิดอะไรอยู่หรือเปล่านะครับ ผมจะบอกว่าการแสดงไม่เลวเลยนะครับ เขาชมฉันก็จริงแต่ว่าสีหน้าท่าทางเขาดูไม่ค่อยดีเลยนะ ตอนนี้ก็เริ่มจะสายแล้วคุณเซินเชิญกลับไปเถอะนะครับ นี่คุณลุงคะ นี่รีบเข้าบ้านได้แล้วเข้าบ้าน มั่นใจได้เลยนะว่าหลังจากคืนนี้เป็นต้นไป คนนามสกุลเซินนั่นคงไม่คิดอะไรที่ล่วงเกินเธอแน่นอนไม่ต้องห่วงนะหลานลุง คุณลุงคะเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะคุณเซินเขาไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกนะนอกจากนี้ถ้าหากว่าคุณลุงไปทำร้ายเขาแล้วก็ มันคงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก ใช่แล้วคุณลุงพรุ่งนี้จะไปทำธุรกิจใช่หรือเปล่าคะ อืมใช่แล้วล่ะ ตอนนี้หนูเนอะได้ใบขับขี่มาแล้วนะเพราะงั้นเดี๋ยวส่งคุณลุงไปที่สนามบินเองค่ะวันต่อมา เออนี่นี่นี่ร้านลุงเออแน่ใจนะว่าว่าขับรถได้ปลอดภัยไม่ต้องห่วงค่ะเทคนิคหนูมีเยอะอย่างแน่นอนเพราะงั้นวางใจได้เลย ฉันจำได้ไม่เคยลืมเลยล่ะว่าสามวันแรกที่ฉันได้ใบขับขี่มาฉันยังขับไม่ได้เรื่องเลยแล้วเธอบอกว่าเธอมีเทคนิคมากมายคือเอามาจากไหนอะ คุณลุงคะคาดเข็มขัดให้ดีนะคะ นี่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 ทำไมมันเร็วขนาดนี้ล่ะยายนี่ใจเย็นๆก่อนจั๋วจั๋วทำไมเธอต้องขับรถเร็วขนาดนี้ด้วย ไม่ได้เร็วนะคะหนูแค่ขับปกติเองไม่ต้องกังวลหรอกค่ะ เออด้วยความสามารถของหลานสาวฉันฉันเดาว่าต่อให้ไม่มีฉันเขาก็สามารถจัดการกับคนนามสกุลเซินนั่นได้ด้วยตัวคนเดียวณสนามบิน ห้องรับรอง วี ไอ พี เย่จัว คุณเย่เซิน อ้าวปรากฏว่าคุณลุงกับคุณเซินกำลังจะไปประเทศพีเหมือนกันอย่างนั้นเหรอคะเนี่ยบังเอิญจังเลยนะ หนูจะบอกให้นะว่าประเทศพีเนี่ยไม่ค่อยมั่นคงแถมยังมีข่าวที่ชาวต่างชาติถูกปล้นทุกวันเลย ยังไงก็ต้องใส่ใจกับความปลอดภัยและอย่าออกไปข้างนอก เข้าใจนะคะเข้าใจแล้ว หลานสาวของฉันบอกให้ฉันใส่ใจความปลอดภัยนายก็แค่คนนอกฮะมาตอบตกลงอะไรฮะฉันไม่เข้าใจเลย ในเมื่อส่งคนเสร็จแล้วถ้าอย่างนั้นขั้นตอนต่อไปก็คือการไปเยี่ยมคุณย่าเซินสินะณบ้านตระกูลเซิน เย่จือว่าแต่ว่าทำไมเธอไม่บอกฉันก่อนล่วงหน้าล่ะเอาเรามานั่งเร็วเข้า คุณย่าคะ คุณย่าชอบดู อะไรแบบนี้อย่างนั้นเหรอคะ ใช่แล้วล่ะเธอคิดว่าการแสดงนี้เป็นยังไงบ้างเธอชอบไหม หนูดูได้ค่ะแถมยังสามารถร้องได้ด้วยนะคะ เมื่อชาติก่อนหน้านี้ฉันได้ร่ำเรียนเรื่องพวกนี้มา อย่างนั้นเหรอถ้าอย่างนั้นเธอทำให้ฉันดูได้หรือเปล่าได้แน่นอนค่ะ เจ้าหญิงที่เติบโตในวังจะเข้าใจถึงความเจ็บปวดของสตรีชาวบ้านได้อย่างไรกัน เพราะเช่นนั้นจะพูดจามั่วซั่วไม่ได้หรอกเนอะ เพราะมากๆเลยล่ะเย่จือเธอร้องเพลงไหนดีขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอเนี่ยโอ้ยตายแล้วฉันต้องรีบบันทึกเสียงแล้วก็ส่งเข้าในกลุ่ม Family ของฉัน นี่มาฟังเร็วเข้านี่ก็คือเพลงที่ลูกสะใภ้ของฉันร้องให้ฉันฟังล่ะ จริงหรือเปล่าคะ นี่มีลูกสะใภ้แล้วอย่างนั้นเหรอคะเนี่ยว่าแต่ว่า เด็กสมัยนี้ทำไมถึงได้ร้องเพลงแบบนี้ได้กันนะ ลูกสะใภ้อย่างนั้นเหรอคะ ฉันเองก็อยากจะไปเจอเธอเหมือนกันนะคะ ไม่ได้หรอกถ้าพวกเธอมาจะทำให้เด็กของฉันกลัวนะสิ ฮึ เย่จือของฉันน่ะดีที่สุดเลยล่ะ ว่าแต่ว่าเสาชิงเองก็อยู่ในกลุ่มเหมือนกันถ้าหากว่าเขาเห็นแล้วก็ในอนาคตการหลอกเขาก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ไม่ว่ายังไงก็ตามฉันต้องจัดการเรื่องนี้ให้อยู่มัดให้ได้เลยล่ะ องค์หญิงที่ทรงอยู่ในวัง จะรู้ความเจ็บปวด ของหญิงสาวชาวเมืองได้อย่างไร